พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักตามพระวาจาวันนี้เปาโลได้กลับมาที่เมืองโครินธ์อีกครั้ง และที่นี่ท่านได้พบกับอาควิลาและภรรยาชื่อปริสซิลลา โครินธ์เป็นเมืองท่าและศูนย์กลางการค้า แต่ก็มีความเสื่อมด้านศีลธรรม ที่ได้ถูกระบุไว้ในจดหมายถึงชาวโรมบทที่หนึ่งข้อยี่สิบสองถึงสามสิบสาม ดังนั้นการจะทำให้เกิดพระศาสนาจักรที่นี่ จึงต้องอาศัยความเข้มแข็งอย่างมาก และต้องสามารถสัมผัสถึงชีวิตของผู้คนทั้งหลายด้วย เปาโลพักอาศัยอยู่กับอาควิลาและทั้งสองมีอาชีพเป็นช่างทำกระโจมเหมือนกัน แม้ว่าเปาโลจะมีสิทธิ์ได้รับการสนับสนุนในฐานะศาสนบริกร แต่ท่านก็เต็มใจที่จะทำงานหาเลี้ยงชีพด้วยตนเอง พร้อมกับเป็นธรรมทูตประกาศข่าวดี สิ่งนี้จึงช่วยให้ท่านพ้นจากข้อกล่าวหาที่ว่าท่านกลับใจเพื่อแสวงหาความร่ำรวยให้ตนเอง เปาโลได้เป็นแบบอย่างการดำเนินชีวิตของพระสงฆ์นักบวชทุกองค์ที่มุ่งประกาศพระวาจา ที่ท่านทั้งหลายเองก็ต้องดำเนินชีวิตที่ดีใกล้ชิดกับผู้คน มีเมตตาและไม่แสวงหาผลประโยชน์เพื่อตนเอง เปาโลประกาศพระวาจาอย่างกล้าหาญเรื่องพระเยซูเจ้าในสารธรรมกับชาวยิวและคนต่างศาสนา สิ่งที่ท่านประกาศก็คือข้าพเจ้าตัดสินใจว่าจะไม่สอนเรื่องใดแก่ท่าน นอกจากเรื่องพระเยซูเจ้าคือพระองค์ผู้ทรงถูกตรึงกางเขน ที่มีอยู่ในจดหมายถึงชาวโครินธ์ฉบับที่หนึ่งข้อที่สองบทที่สองข้อที่สอง ซึ่งในเวลาต่อมาสิลัสและทิโมธีได้มาช่วยด้วย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในการเป็นพยานยืนยันถึงพระวาจาที่บอกว่าพระเยซูเจ้าทรงเป็นพระเมสสิยานั้น กลับถูกชาวยิวต่อต้าน และพูดจาดูหมิ่นพระเจ้า สิ่งนี้จึงทำให้ท่านรู้สึกเสียเวลากับพวกยิว ท่านจึงตัดสินใจที่จะไปยังคนต่างศาสนา ท่านได้สะบัดฝุ่นจากเสื้อผ้าเป็นการตอบโต้และแสดงถึงการปลดเปลื้องภาระต่อพวกเขา เมื่อออกจากศาลาธรรม เปาโลไปยังบ้านของทิทิอัส จูตัส ผู้เลื่อมใสในพระเจ้า ที่นี่มีบ้านอยู่ติดกับศาลาธรรม และมีคริสปัสหัวหน้าศาลาธรรมพร้อมกับทุกคนในครอบครัวได้ล้างบาป มีชาวโครินธ์ที่ฟังเปาโลมาก็มีความเชื่อและล้างบาปด้วยเช่นกัน เรื่องทั้งหมดตามพระวาจานี้สะท้อนถึงการที่พระเจ้าทรงเรียกคริสตชนที่ได้รับการเรียกมาก็ต้องดำเนินชีวิตด้วยความเลื่อมใสศรัทธา วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้มีความเชื่อที่เข้มแข็ง มีความศรัทธาเป็นชีวิต ดำเนินชีวิตที่แสวงหาพระเจ้า และประกาศพระนามของพระเยซูเจ้าอย่างแท้จริง
โปรดทรงข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารักถึงแล้วนั้น หันชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด